อยู่คนเดียวด้วยนะ
ค่ะ
อาจจะหลอกว่าวัวถูกก็ซื้อเท่านั้นเท่านี้นะ
ค่ะ
ตอนที่คุณยายประกาศขายมีคนมาดูกี่คน
อ๋อก็พ่อค้ามาดูแซวสะมาดูเต็มอยู่
แต่ให้ราคาเหมือนกันไหมหรือว่าไง
แต่ยายพูดราคาที่แรกว่าสามหมื่นตัวผู้แต่ก่อนเนาะ
อ่า
ไอ้คนนั้นเขามาต่อสองหมื่นแปด
อ่า
แต่คนมาอีกเขามาเอาสองหมื่นห้ามาอีกเขาว่าสองหมื่นสอง
มาสามคนราคาลงเรื่อยๆ
เรื่อยๆเขาไม่ให้ขึ้น
โอ้
คนนั้นมาก็ลง คนนั้นมาก็ลง <laughs> คนนั้นมาก็ลง
อ๋อเหมือนเขาคุยกันไว้นะ
ค่ะ เหมือนเขาคุยกันไว้แหละ
อ๋อ สุดท้ายได้ขายราคาเท่าไหร่
ขายให้คนที่มาตอนแรกนั่นแหละ
สองหมื่นแปดนะอ๋อ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้คุณยายจะขายเท่าไหร่ตัวนี้
ยายอยากได้สองหมื่นแปดแต่ว่าเขาไม่กล้าให้
คุณยายมีเบอร์โทรไหม
<laughs> มีอยู่
มามาครับ มา พาผมไปดูมา เดี๋ยวผมจะได้ขายให้คุณยายนี่นะ ถ้าสองหมื่นแปดขนไปขนไปได้เลยไหม หรือว่าสองจิตสองใจอยู่
สองจิตสองใจอยู่ยายเสียดายมัน
อ๋อ
มันสวยแล้วมันมันก็รู้เรื่องด้วยนี่
โอ้ แน่นนะยายเนาะ
นี่จ้ะนั่นนั่น
โอ้โห สองหมื่นแปด แต่ว่าไม่ได้ขายนะแต่ว่าเขาขอซื้อสองหมื่นห้า
ค่ะ ค่ะ
อืม อ้วนอย่างนี้เลยนะยายนะ
ค่ะเขาว่าลูกทรงอะไรก็ได้หมดก็ว่า
อ๋อ ท้องยังนี่
วัว วัวมันถูกเชื้อโรคเขาว่า ถูก
ถูกโฉลก
โรค ถูกเชื้อโรคเขา
ไม่ใช่ถูกเชื้อโรคนะ ถูกโฉลกนะยาย
จ้าจ้า
<laughs> สวัสดีครับคุณยาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ทำไมวัวของคุณยายสภาพดีจังเลย อ้วนเลยนะยายนะ
ก็วัวยายมันน้อยๆเนาะวัวแค่สองตัว
อ่า
นู่นปล่อยให้มันกินข้าวทุ่งนาหนู
ปล่อยให้กินข้าวทุ่งนาเลย
เออเวลา <laughs> ยายหาบออนยายแบกปุ๋ยไม่ไหว
อืม
โอ้ยเหนื่อยนี่เกี่ยวขนาดนี้ก็เหนื่อย
โอ้โห วัวแค่สองตัวนะ
ค่ะ
ผมเห็นคุณยายเกี่ยวไม่ถึงสามสิบนาทีนะเมื่อกี้นะเหนื่อยแล้ว
จ้ะ เหนื่อยแล้วโอ้
แสดงว่าร่างกายไม่ค่อยไหวแล้ว
ไม่ค่อยไหวแล้ว กินยาทุกวันความดัน
อืม ครับผม
เบาหวานก็เป็น
เป็นทุกอย่างนะ
โรคกำลังรุมเร้าแหละทุกวันเลย
<laughs> แล้วทำไมยังสู้ได้ขนาดนี้ครับคุณยาย
เอาก็อยู่อย่างนั้นแหละเนาะ
อืม
เขาไม่อยู่เขาไปอยู่กับบ้านเขาเองเดี๋ยวนี้
ครับผม ตอนนี้เหลือวัวให้ยายเลี้ยงสองตัวเนาะ
จ้ะ
โอ้ แต่ว่าสภาพดีมาก
ค่ะ
หัวหันอยู่ไหน
ไม่ไม่เคยกินค่ะไม่มันกินอย่างนี้แหละ
ไหนพาผมมาดูหน่อย กินแบบธรรมชาตินะ
<laughs> กินแบบธรรมชาติยายเลี้ยงแบบธรรมชาติแหละ
หญ้ากับฟางนะแต่ว่าสภาพนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห ผู้ชมครับ อือหือ แน่นเอียดเลยนะยายเนาะ
จ้ะนู่นลูกมันนั่น
เอาทำไมลูกมันได้ปล่อยไปกินข้าว
เอาก็มันหลุดเนาะมันหลุดเชือกยายจับไม่ได้ยายก็ปล่อยให้มันกิน
ไม่เป็นไรป่ะ
ไม่เป็นไรของยายยายเอง
<laughs>
<laughs> ของเจ้าของไม่เป็นไรหรอก
ไม่ต้องซีเรียสใช่ไหม
จ้ะ
โอ้ แต่ว่าสวยนะ
สวยใครเห็นเขาก็ว่าสวยเลยวัวยายนี่
ท้อง ท้องไหม
ท้อง
ผสมยังไงครับคุณยาย
ผสมธรรมดาแหละเอาพ่อเป็นๆนั่นแหละทับพ่อ
ผสมพ่อพันธุ์ตัวนะ
ค่ะ
โอ้ แน่นเอียดเลยยาย
ค่ะ
อืม ได้ขายบ้างยังนี่
ขายไปแล้วตัวหนึ่งเพราะว่าวัวมันมีราคาขายตัวผู้ไปสองหมื่นห้า
แต่ ผมเชื่อว่าวัวยายไม่ผอม
จ้ะ
ต้องใหญ่แน่นอน
จ้ะ
ใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำไปไหมตัวผู้เนี่ย
ค่ะตัวผู้มันสูงแน่น
อืม
สวยด้วย
สองหมื่นห้า
ค่ะแต่แต่ก่อนถ้าขายก็ห้าห้าหมื่นนั่นแหละ
ใช่ครับอื
แต่เดี๋ยวนี้วัวมันไม่มีราคาก็เลยปล่อย
ม ถูกมากๆนะ
ค่ะวัวถูกมากๆเลย
แล้วทำไมเราเลี้ยงยังไงถึงได้อ้วนแบบนี้ครับคุณยาย
เอาก็เลี้ยงให้มันกินอย่างนี้แหละ มัดตามนี่ตามนี่ตามนี่ตามสวนไม่ได้หว่านข้าวก็มัดให้มันกิน
อ๋อ
หัวอาหารก็ไม่เคยให้กินหรอก
ครับผม พอเลี้ยงได้นะ
ค่ะ
แต่ว่าเหนื่อยหน่อยตรงเกี่ยวหญ้านะ <laughs> ทำไมถึงได้เกี่ยวหญ้าให้มันกินครับคุณยาย
มันรูดว่าจะล่อให้มันเข้าคอกไหนว่าจะล่อ
อ๋อ
ตัวลูกให้มันเข้าคอกมันฉลาดมันไม่ยอมเข้ามันวิ่งไปหาเขียวๆนะเลยปล่อยให้มันกินก่อน
<laughs> ครับผม
ค่ะ
คือตั้งใจไม่ได้ว่าจะเกี่ยว แต่ว่าจะหลอกลูกวัวเข้าคอก
ค่ะ ค่ะทุกวันนี้ไม่เคยเกี่ยวหรอกให้มันกินอย่างนี้มันก็อิ่มแล้วเพราะว่ามันมีสองตัวแต่นี่จะหลอกให้มันเข้าคอกก็เลยเกี่ยว
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ค่ะ
อาศัยผูกนะ
ค่ะ
แสดงว่าผมต้องช่วยไล่ไหมนี่
ไม่หรอกเดี๋ยวมันเห็นหญ้ามันก็วิ่งเข้าเองไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
แสดงว่าเลี้ยงช่วงที่มีราคานะนี่ อันนี้คุณยายซื้อมาเท่าไหร่
อันนี้ แม่มันแม่พันธุ์ยายซื้อตั้งแต่
แพงๆนะ
สามหมื่น
อ๋อ อันนี้คือลูกของเขาใช่ไหม
ค่ะ
ผมว่าถ้าเกิดว่าขายลูกไปก็น่าจะคุ้มนะคุณยายนะ
ค่ะ เขาเขาอยากได้อยู่เขาอยากได้เอาไปทำแม่พันธุ์แต่ว่า ก็ให้อีกสองหมื่นห้าแต่ยายยังไม่ขาย
เขาขอซื้อสองหมื่นห้า
ค่ะ
โอ้ วัวไม่ขี้เหร่นะยายนะ
เขาชอบเขาเห็นเขาว่าสวยแบบว่าช่วงอะไรน่ะได้หมดเขาว่า
เขาขอซื้อสองหมื่นห้า
ค่ะ
ถ้าราคาเป็นไปได้คุณยายจะขายเท่าไหร่ตัวนี้
ยายอยากได้สองหมื่นแปดแต่ว่าเขาไม่กล้าให้
คุณยายมีเบอร์โทรไหม
<laughs> มีอยู่
มามาครับ มาพาผมไปดูมา เดี๋ยวผมจะได้ขายให้คุณยายนี่นะ ถ้าสองหมื่นแปดขนไปขนไปได้เลยไหม หรือว่าสองจิตสองใจอยู่
<laughs> สองจิตสองใจอยู่ยายเสียดายมัน
อ๋อ
มันสวยแล้วมันมันก็รู้เรื่องด้วยนี่
โอ้แน่นนะยายเนาะ
นี่จ้ะนั่นนั่น
โอ้โห สองหมื่นแปด แต่ว่าไม่ได้ขายนะแต่ว่าเขาขอซื้อสองหมื่นห้า
ค่ะ ค่ะ
อืม อ้วนอย่างนี้เลยนะยายนะ
ค่ะเขาว่าลูกทรงอะไรก็ได้หมดก็ว่า
อ๋อ ท้องยังนี่
วัว วัวมันถูกเชื้อโรคเขาว่าถูกโรค
ถูกโฉลก
ถูกเชื้อโรคเขา
ไม่ใช่ถูกเชื้อโรคนะ ถูกโฉลกนะยาย <laughs> โอ้โครงโครงสร้างดีเลยนะยายนะ
<laughs> จ้าจ้า มดแดงกัด โครงสร้างดีเขาเห็นเขาใกล้มาเห็นเขาก็อยากได้ไปทำพันธุ์นะ
อื ม ครับผมยาว
เออ
สูง สูงกว่าตัวนั้นด้วยซ้ำไปเนาะ
ค่ะ
กี่ปีแล้วตัวนี้นี่
ปีครึ่งจะเข้าสองปี
อ๋อ ยังไม่ ยังไม่ท้องนี่
ยังเอ้ยมดกัดลูก
ยังไม่ผสมสิ อื
ยังยังไม่ผสมแต่ว่ามันมีประจำเดือนแล้วแหละ
ม รู้ รู้ได้ยังไงว่ามีประจำเดือน
เอาก็ เมือกมันออกเนาะ
เมือกออก
เมือกออกขาวๆ
อ่า
เพราะว่าประจำเดือนถามหมอนะ
ครับผม มีเมือกขาวๆนะ
ค่ะ
ครับผม แล้วคุณยายจับสัตว์ยังไง ถึงผสมติดง่ายจังเลย
เอา ก็เวลาเขาเอาพ่อพันธุ์มาเขาก็ตัวนี้มันขึ้นมันก็วิ่งไปหาเลย
อ๋อ
วิ่งไปหามันก็หันก้นไปหาตัวผู้เลย
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
ใจง่ายมาก
มันมันไม่ดื้อมันไม่อะไรเวลามันมัน
อืม มันห่าวนะ
มันขึ้นแรงๆน่ะนะมันหาวแรงๆนั่น
ครับผม ข้างหน้าคือแม่
ค่ะ
ข้างหลังคือลูก
ค่ะ
โอ้ อันนี้คือลูกที่ซื้อมาตอนแพงๆเนาะ
ค่ะ
อ๋อ คิดว่าได้กำไรหรือขาดทุนเลี้ยงวัว
โอ้ยได้ไม่ได้กำไรแต่ตอนนั้นขายแค่สองหมื่นห้าเองก็ก็ว่าขาดทุนเลยเนาะแต่ก็จะกำไรตัวนี้นั่นแหละ <laughs> ค่ะ
อืม ถ้าได้ขายนะ อืม
แต่ว่าเสียดายเนาะแค่สองตัวว่าจะเอาทำแม่พันธุ์ก็เสียดายแต่คนเขาเห็นเขาอยากได้เขาว่าของแม่มันสวย
ครับผม อืม ของแม่มันสวย
จ้ะ
แต่ว่าคุณยายไม่ได้ขายเนาะ
ค่ะ
ถึงจะสองหมื่นแปดก็ยังไม่ขาย
ค่ะ
เสียดาย
เสียดาย
<chuckles>
เอาไว้ดูก่อน เพราะว่า
อืม
ที่มัดที่อะไรก็มันมีเนาะแถวนี้น่ะ
ครับผม
ของยายหมดที่ยายหมด
อืม เราไม่ได้เหนื่อยเนาะ
ค่ะ แต่นี่จะล่อให้มันเข้าคอกเลยไปเกี่ยวหญ้า <laughs> ล่อให้มันเข้าคอกเอาหญ้าโยนให้มันนั่น
อืม ครับผม
เวลามันเห็นหญ้ามันก็วิ่งเข้าเข้าคอก
เข้าคอกนะ
จ้ะ
เมื่อก่อนเนี่ยผมแอบมานี่เห็นมีชาเล่ตัวใหญ่นะ
จะเรียกของเขา
มีแต่ตัวดีๆเลยนะ
ค่ะ
อันนี้คือหญ้าที่คุณยายเตรียมให้วัวใช่ไหม
ค่ะ
เป็นหญ้าอะไรครับนี่
หญ้าธรรมดาหญ้ามันขึ้นตามทุ่งนาเนี่ยแหละ
หญ้าธรรมชาตินะ
หญ้าหญ้าธรรมชาติหญ้าไม่ได้ปลูก มันขึ้นเอง
<chuckles> อ๋อ
แล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นยาวๆ แล้วก็เอาไว้เกี่ยวให้วัวกิน
ครับผม เป็นหญ้าธรรมชาติ
ค่ะ
เคยคิดอยากจะปลูกหญ้าขายไหม เลี้ยงวัวนี่
เคยค่ะ
เคยคิด
เคยคิดอยู่แต่ว่าเรามีวัวเราก็ไม่เอาไว้เราก็เลยผูกให้มันกินเลย
อ๋อ
ขี้เกียจปลูก
ครับผม
ค่ะ
เห็นคุณยายว่าเลี้ยงวัวนี่ไม่เคยเกี่ยวหญ้าให้วัวนะเพิ่งจะมีวันนี้วันแรกเลยนะ
ค่ะ ค่ะ มันหลุด
<chuckles>
มันหลุดเชือก ก็เลยเกี่ยวล่อให้มันเข้าคอก
อ๋อ ครับผม
มันเห็นหญ้าเขียวๆมันก็วิ่งเข้าไปหา
อืม
นี่ปล่อยให้มันกินข้าวก่อนช่างมัน
ไม่เป็นไร
ค่ะ ข้าวจะเราเอง
ไม่เสียหาย <laughs> โอ้
ไม่เสียหาย
ก็แสดงว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะ
ค่ะ ไม่เคยซีเรียสหรอก แต่ว่าคิดไปก็น้อยใจตัวเองเนาะ
ทำไมครับคุณยาย
เอาไปอยู่คนเดียว ไม่มีลูกไม่มีหลานเนาะไม่มี
อืม
หลานจะคุยด้วย
สู้ไหม ผมถามจริงนี่
สู้ แต่นี่ไปซ่อมข้าวนี่ขามันเปื่อยก็เลยไม่ได้ไปหลายวันแล้วนี่
อ๋อ อุ๊ยระวังเป็นโรคไข้ฉี่หนูไข้อะไรนะคุณยายนะ
ค่ะ
ต้องไปหาหมงหาหมอนะ
หาแล้วเขาฉีดวัคซีนแล้วป้องกัน
อ๋อ ป้องกันแล้วนะ
บาดทะยักแล้ว
ครับผม
ก็เลยหมอห้ามไม่ให้ลงน้ำ
ก็เลยไม่ได้ไปส่งข้าว
ไม่เลยไม่ได้ซ่อมข้าวเป็นอาทิตย์แล้ว
<chuckles> อ๋อ ทำนา เลี้ยงวัว พอได้ไหม ผมถามจริงนี่
ทำนา ทำทำนาทุกวันเนี่ยสิบห้าไร่
อืม
ค่ะ เลี้ยงวัวสองตัว
ครับผม
ค่ะ
พอได้กำไรไหม
ถ้าข้าวมีราคาก็ได้กำไรอยู่
ถ้ามีราคานะ
ค่ะ
อย่างน้อยกิโลละเท่าไหร่ถึงจะบอกว่าได้กำไร
วันนั้นก็ไปขายสิบหกบาทห้าสิบ ค่าหกหมื่นเจ็ดหมื่นป่ะ
อ๋อ กิโลละสิบหกบาทนะคือฟางของคุณยายนะ
ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งให้กินกี่ก้อน
ก้อนเดียว วันหนึ่งก็ให้กินก้อนเดียวตอนเช้าน่ะ ยายเวลายายไปซ่อมข้าวกลับมายายก็เอามาผูกแถวนี้
อืม แสดงว่าวัวของคุณยายจะออกข้างนอกทุกวัน
ค่ะ
ไม่ได้ขังคอกนะ
ค่ะ
ไม่แสดงว่าไม่เคยเป็นโรคขาอ่อนแรงใช่ไหม
ไม่
ไม่เคยเป็นไข้ไม่เคยอะไรนะ
ค่ะ
โอ้แข็งแรงนะทั้งนั้นนะ
ค่ะ
มันมีข้อดีอะไรบ้างที่เราเอาวัวมาผูกข้างนอกนี่
มันมีข้อดีแบบว่าแดดอะไรมันส่องใส่ก็มันแข็งแรง มันได้เดินได้อะไร
อ๋อ
เดินไปเดินมาก็มันก็มันโรคมันค่อยมี
ครับผม
ไม่ได้อยู่ในคอกทั้งวัน
อ่า
มันก็กินยาธรรมชาติอย่างนี้แหละ
ก็คือผูกตามนี้นะ
ค่ะ
ถึงจะหญ้าไม่ยาวก็พอได้กิน
ค่ะ
อิ่มไหม
อิ่ม
คุณยายเปลี่ยนวันหนึ่งเปลี่ยนกี่ครั้ง
เปลี่ยนสองสามครั้งนน
อ๋อ
เปลี่ยนไปทางนู้นทางนู้นไปทางนู้น
ครับผม
แล้วก็ออกข้างนอก
อืม
ค่ะ
อ๋อ อิ่มแน่นอน
อิ่มแน่นอน
แล้วฟางให้กินตอนไหน
ตอนกลาง ตอนมืดตอนค่ำให้มันกินกลางคืน
ทำไม
เอาทำไมกับกลางคืนมันก็กิน
วัวนะ
ค่ะ
อ๋อ
มัน กินแล้วมันนอน
อ่า
มันนอนแล้วมันตื่นขึ้นมันก็กินอีกทั้งวันทั้งคืน
อืม อ๋อยัง
ของพ่อวัวว่ายายทั้งแข็งแรงนี่ค่ะ
อ๋อ สูตรนี้เลยนะคุณยายนะ
ค่ะ
กินนอนกินนอนทั้งคืนทั้งวันนะ
ทั้งวันทั้งคืน
อ๋อ โอ้ดีจังเลย
วัวยายไม่อดหรอกเพราะว่ามันสองตัว
เลี้ยงง่ายสบาย
เลี้ยงง่ายสบาย
ถ้าสี่ห้าตัวเนี่ยผมว่าหอบเลยนะ
หอบเลย
<laughs> อายุขนาดนี้เลี้ยงสักกี่ตัวถึงกำลังดี
สี่ตัว
พอได้ใช่ไหม
สี่ตัวพอได้แหละ
ไม่เกินกำลังบ่
ค่ะ
สี่ตัวนี่คือพอเลี้ยงได้เลยอ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าสองตัวนี้ก็คือเหลือๆเลย
ค่ะ
สบายมากอืม
สบายมาก
แต่ผมเชื่อว่าเลี้ยงวัวแบบคุณยายนะ ไม่ขาดทุนนะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ซื้ออะไรให้กินเลยเนาะ
ค่ะ ไม่ได้ซื้ออะไรให้กิน
เคยมีหัวหารรำ
ไม่
ไม่เคย
ค่ะ
แต่ว่าสภาพนี้เลย
สภาพนี้เลย
โอ้ ผู้ชมครับ ตัวนี้เคยมีคนมาตีราคาให้เท่าไหร่
ตัวนี้ยายายว่าสามหมื่นเขาไม่กล้าเขา เขาก็ว่าราคาเดิมนั่นแหละ
ตัวนี้นะ
ค่ะ
สามหมื่น
ค่ะ
ไม่กล้า
เขาไม่กล้าเอา
นานยังคุณยาย
ฮะนานแล้ว
นาน โอ้
เพราะว่าวัวมันถูกพ่อค้าเขามาจะมาหลอกเอาวะ
โอ้ ผมว่าจริงเลยนะเขาเห็นคุณยายอยู่คนเดียวด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะ หลอกว่าวัวถูกก็ซื้อเท่านั้นเท่านี้นะ
ค่ะ
ตอนที่คุณยายประกาศขายมีคนมาดูกี่คน
อ๋อก็พ่อค้ามาดูแซวสะมาดูเต็มอยู่
แต่ให้ราคาเหมือนกันไหมหรือว่าไง
แต่ยายพูดราคาที่แรกว่าสามหมื่นตัวผู้แต่ก่อนเนาะ
อ่า
ไอ้คนนั้นเขามาต่อ สองหมื่นแปด
อ่า
แต่คน มาอีกเขามาเอาสองหมื่นห้ามาอีกเขาว่าสองหมื่นสอง
มาสามคนราคาลงเรื่อยๆ
เรื่อยๆเขาไม่ให้ขึ้น
โอ้
คนนั้นมาก็ลง คนนั้นมาก็ลง <laughs> คนนั้นมาก็ลง
อ๋อเหมือนเขาคุยกันไว้นะ
ค่ะ เหมือนเขาคุยกันไว้นั่นแหละ
อ๋อสุดท้ายได้ขายราคาเท่าไหร่
ขายให้คนที่มาตอนแรกนั่นแหละ
สองหมื่นแปดนะอ๋อนะเมื่อก่อนก็เป็นแสนนะยายนะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้เลยครับเป็นอะไรเป็นหมื่น
<laughs> เมื่อก่อนเนี่ยตัวแค่นี้ก็ได้แล้วห้าหมื่นนะลูกมันเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วสภาพแบบนี้เนี่ยนะยายนะ
ค่ะ
อือหือเหลือกินเหลือใช้เลยนะแต่ว่าไม่ได้ขาย
ไม่
เก็บไว้ทำพันธุ์นะ
ค่ะ
ครับผมแล้วคุณยายผสมพันธุ์ยังไง
ก็ผสมตัวตัวเป็นๆนั่นแหละ ตัวผู้นั่น
อ๋อไม่ผสมหลอดบ่
ไม่
ทำไมครับคุณยาย
ผสมมันไม่ค่อยติดเขาว่ามดลูกมันก็จะเสียด้วย
อ่านี่คว
จกบ่อยๆมันจะเสีย ก็เลยยายยายไม่
<laughs> ไม่นิยมนะ
ค่ะ
แสดงว่าความรู้แน่นเหมือนกันนี่นะอืม
<laughs>
รู้ในด้วยนะ
นี่ก็ผสมพ่ออันนี้แหละ
พ่อตัวนะ
พ่อตัว
ครับผมแต่ผิวพรรณวัวดีมาก
ค่ะ
อืมเหมือนกับว่ามันอาบน้ำตลอดเลยนะเออมันมันวาวผมว่าถ้าเกิดว่าวัวผิวพรรณแบบนี้แสดงว่าเขาสุขภาพดีนะ
ค่ะ
เราได้ฉีดยาถ่ายพยงถ่ายพยาธิบ้างไหม
เคยแต่ฉีดยาวัคซีน ฉีดวัคซีนแต่ถ่ายพยาธิไม่เคย
อ๋อ ครับผมเคยเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาก่อนไหม
เคยค่ะ
เป็นยังไงบ้างไอ้วัวตัวเล็กบ้านเรานี่
ไอ้ตัวเล็กมันก็เลี้ยงง่ายอยู่ ลูกมันก็ปีละลูก ปีละลูก แต่ว่าลูกมันก็ไม่ค่อยใหญ่เนาะอันนี้ก็ไม่ใหญ่หรอกตัวเป็นปานกลาง
ครับ
แต่ว่ามันมีเนื้อ
อ่า ครับผม
ค่ะ
อืมอันนี้ก็เรียกว่าพันธุ์ลูกผสมเนาะ
ค่ะ
พอมีเนื้อตัวใหญ่
พอมีเนื้อ
พอได้ราคาเนาะ
ค่ะ
ครับผมแต่ตัวเล็กเลี้ยงง่ายจริง
เลี้ยงง่าย สามเดือนนี่ก็ทับแล้ว
ๆครับผม
หัวปีท้ายปีลูกมันน่ะ ตัวเล็กอ่ะ
<laughs> เหมือนคนแต่งงานเลยเนาะ
ค่ะ
ขอให้มีลูกหัวปีท้ายปีเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้แสดงว่าตัวเล็กนี่หัวปีท้ายปีได้เลย
ค่ะ
เออแล้วยายไล่ยุงยังไงครับนี่
เอานี่นี่นี่
อ๋อสุมไฟไล่ยุงเหรอ
สุมไฟไล่ยุงค่ะ
อืม
เอาขี้มันทุมใส่ใส่ฟืนแล้วก็ให้มันมี
ควันนะ
ควันค่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้จุดไฟนี่เป็นยังไงบ้างวัวในคอก
มันก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา มันมาอยู่กับที่ยุงกัด
อ๋อ
ค่ะ เปิดไฟนี่ก็มันไม่ชนะ มันก็เรียกยุงมาเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ไอ้ไฟส้มๆนี่นะ
ค่ะ
ไฟเรียกยุงนะโอ้มาเยอะเลยใช่ไหม
ค่ะ มาเยอะเลยแหละ
อ๋อ
จะต้องเอาควันนะช่วยด้วยนั่น
ครับผม
มันก็จะยืนอยู่เฉยๆยุงไม่กัด
อื ม
ขาก็มันไม่กระทืบ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อตอนที่เราเห็นนี่อย่างนี้เลยใช่ไหม
นั่นเออค่ะ มันกระทืบอย่างนั้นแหละ
อ๋อพอเราจุดควันปุ๊บนี่
มันก็อยู่เฉยๆนิ่งเลย
นิ่งกิ๊กเลย อ๋อ
มันก็มาหาไฟนี่แหละ
ครับผม